วันแดร์ซอน เป้าหมายใหม่ผีแดง ตามสไตล์ใกล้เข้าสู่ฤดูซัมเมอร์หลายสโมสรพากันวางแผนจับจ่ายตลาดนักเตะกันตั้งแต่เนิ่นเช่นเดียวกับหนึ่งในทีมขวัญใจมหาชนอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดว่ากันว่าฤดูกาลหน้าเอริก เทน ฮากจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมในหลายตำแหน่งกุนซือเนเธอร์แลนด์มองว่ายูไนเต็ดยังต้องแข็งแกร่งดุดันกลมกล่อมกว่านี้ภายใต้การคุมทีมของเขาล่าสุดผีแดงตกเป็นข่าวกับวันแดร์ซอนแบ็คขวาจากโมนาโกก่อนบินมายุโรปวันแดร์ซอนเดบิวต์เวทีลูกหนังอาชีพกับเกรมิโอในวัยเพียง สิบแปด ปีก่อนที่ถัดมาเพียงหนึ่งฤดูกาลเขาสามารถขยับขึ้นมาเป็นตัวหลักได้อย่างสง่าผ่าเผยด้วยฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเขาทำให้ทั้งสเปอร์และเบรนท์ฟอร์ดต้องการแข้งรายนี้มาร่วมทัพแต่สุดท้ายเป็นโมนาโกที่ปาดหน้าคว้าตัวไปครองได้เมื่อปีที่ผ่านมาปัจจุบันดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปียึดตัวหลักในทีมได้ทันทีและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเขาลงสนามไป ห้าสิบหก นัดให้กับโมนาโกโดยทำไป สาม ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์มีผลงานที่ค่อนข้างสม่ำเสมอวันแดร์ซอนมีจุดเด่นฉบับสไตล์แซมบ้าคือเทคนิคเฉพาะตัวที่ดีเอาตัวรอดจากเกม pressing พื้นที่แคบๆได้ยอดเยี่ยมส่วนเกมรุกนั้นก็เติมได้ดุดันตามแบบแข้งบราซิลหลายๆคนที่สำคัญเกมรับมีการสกัดบอลที่เด็ดขาดวัดตัวต่อตัวกับแนวรุกคู่ต่อสู้ได้ไม่เป็นรองถึงกระนั้นวันแดร์ซอนถือเป็นหนึ่งใน wonderkid ที่โตขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเพราะเขาไม่เคยแม้แต่สัมผัสการติดทีมชาติบราซิลสักครั้งไม่ว่าจะชุดไหนเรียกว่าหลังกระโจนเข้าสู่ฟุตบอลอาชีพเต็มตัวก็ค่อยๆถีบตัวเองขึ้นมาพัฒนาฝีเท้าจนพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ช่วงซัมเมอร์ที่แล้ววันแดร์ซอนเคยออกมายอมรับผ่านสื่อแบบไม่เม้มว่าพรีเมียร์ลีกคือสถานที่ที่เขาอยากลงเล่นสักครั้งเพราะมันคือความฝันเป็นเป้าหมายสำหรับนักฟุตบอลทุกคนที่ต้องการพัฒนาฝีเท้าเพื่อขึ้นในลีกระดับสูงสุดด้าน อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงานว่ายูไนเต็ดพร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวฟูลแบ็กรายนี้มายังโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็มีทีมอื่นที่ให้ความสนใจเช่นกันรายงานระบุเพิ่มว่าวันแดร์ซอนมีโอกาสย้ายออกจากโมนาโกหากทีมไม่สามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้าซึ่งมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงหลังมีแต้มตามทีมอันดับสามอย่างลองอยู่ ห้า คะแนนโดยเหลือการแข่งขันอีกเพียง เจ็ด เกมเท่านั้นอย่างไรก็ตามว่ากันว่าโมนาโกยังคงถือไพ่เหนือกว่าในดีลครั้งนี้แม้ต่อให้นักเตะจะแสดงเจตจำนงอยากย้ายทีมก็ตามเพราะแข้งบราซิเลียนรายนี้ยังมีสัญญากับทีมยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หากอยากได้ต้องจ่ายหนักหน่อยคำถามคือหากข่าวดังกล่าวไม่ใช่แค่ลือเหตุใดยูไนเต็ดถึงสนใจในตัววันแดร์ซอนในเมื่อพวกเขามีสองแบ็คขวาอย่างแอรอนวานบิสซากาและดิโอโกดาโลอยู่แล้วในรายของวานบิสซากากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างดี และอยู่ในช่วงมั่นใจเต็มที่ขณะที่ดาโลแม้จะยังไม่น่าประทับใจมากแต่ความทุ่มเทและฟอร์มช่วงหลังก็ยังถือว่าดีขึ้นมาพอควรหากสนใจดึงวันแดร์ซอนเข้ามานั่นหมายความว่าอาจต้องมีใครสักคนต้องเก็บกระเป๋าออกจากโรงละครแห่งความฝันนี้แล้วจะแทนใครในเมื่อทั้งสองมีดีคนละแบบและยุคของเทนฮากยังไม่มีใครที่สามารถก้าวมายึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจคือทั้งวานบิซากาและดาโลสัญญาเหลืออยู่กับทีมอีกแค่ฤดูกาลเดียวและสัญญาฉบับใหม่ยังไม่สำเร็จลุล่วงแม้ก่อนหน้านี้จะมีพูดคุยกันบ้างแล้วก็ตามผู้เขียนลองถ่ายทวิตเตอร์เช็ค feedback ในมุมของแฟนยูไนเต็ดหลายคนเกี่ยวกับดีลนี้พวกเขาหลายคนมองไปในทิศทางที่คล้ายกันว่าหากต้องมีคนไปเชื่อว่าดาโลจะมีโอกาสมากกว่าวานบิซากาเหตุผลคือดาโลแม้จะมีความเร็ว passion ในเกมที่ดีแต่สิ่งที่ยังขาดหายไปในตัวแบ็คขวาชาวโปรตุเกสรายนี้คือการครองบอลเอาตัวรอดเมื่อเจอกับสถานการณ์กดดันการ pressing จากคู่ต่อสู้รวมถึงผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายซึ่งในยุโรปรวมถึงแม้แต่ในอังกฤษเองยังมีแบ็คที่เล่นเกมรุกและมีประสิทธิภาพดีกว่าดาโลมากมายอย่างไรก็ดีวานบิซาก้าเองในแง่เกมรุกก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นแม้ช่วงหลังจะดีขึ้นผิดหูผิดตาก็ตามแต่ข้อยอดเยี่ยมของไอ้แมงมุมคือยังมีเกมรับเหนียวเป็นตัวชูโรงทำให้หากดิววันแดร์ซอนที่เป็นสายเกมรุกธรรมชาติมาเพิ่มจะทำให้เทนฮากมีทรัพยากรที่หลากหลายมีวันแดร์ซอนที่ถนัดเกมรุกเข้ากับปรัชญาฟุตบอลตัวเองมีวานบิซากาช่วยคุมหลังบ้านในยามจำเป็นแต่นั่นเป็นเพียงการคาดการณ์ดีลนี้มีโอกาสทั้งเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเพราะยูไนเต็ดคือปลายทางอันดับแรกๆที่บรรดาสื่อชอบหยิบจับมาเชื่อมโยงด้วยจากการที่ขายข่าวได้ซึ่งถ้าสนใจจริงๆก็น่าสนใจว่าโมนาโกจะตั้งค่าตัวแบ็คขวารายนี้ไว้เท่าไหร่แน่นอนว่าราคาไม่มีถูกๆอยู่แล้วกับดาวรุ่งวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นและมีโอกาสพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นได้อีกและวานบิซาก้ากับดาโลจะอยู่ต่อทั้งคู่หรือมีใครสักคนต้องเก็บกระเป๋าออกไปตลาดซัมเมอร์นี้รู้เรื่อง